Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม สถานศึกษาเด่น เรามุ่งเน้นอย่างเหมาะสม คุณครูช่วยอบรม บ่มนิสัยให้ศิษย์ดี
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดีค่ะสำหรับเด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนายอีกหนึ่งรอบนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย คุณครูนายคุณครูกนิษฐาทัพมอนนะคะ วันนี้นะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ หน่วย ชุมชนของเราค่ะ หน่วยชุมชนของเราในสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับวันนี้เนื้อหาในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อาชีพในชุมชน นะคะ อาชีพในชุมชนของเราเนี่ยก็มีอาชีพมากมายหลากหลายนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเด็กๆ เราลองมาดูซิว่าเด็กๆพอจะทราบมั้งไหมว่าอาชีพอะไรนะคะ ที่มีอยู่ในชุมชนของเรา หรือทราบบ้างไหมว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราประกอบอาชีพอะไรนะคะ ลองมาดูอาชีพแรกกันนะคะ เด็กๆคิดว่าอาชีพแรกเป็นอาชีพอะไรคะ ลองทายดูสิคะ ถูกต้องค่ะ อาชีพนี้คืออาชีพครู ครู เด็กๆออกเสียงให้ถูกนะคะ ครู มีรอเรืออยู่ด้วยนะคะ รอเรือต้องมีควบกล้ำนะคะ ก็คือต้องใช้ครู ไม่ใช่ครูนะคะ ครู ใหม่ค่ะ ออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ ครู ครู เก่งมากค่ะ อาชีพต่อไปนะคะเด็กๆ ลองทายสิคะ อาชีพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ อาชีพคุณหมอนะคะ เด็กๆดูนะคะ หมอ หมอ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ หมอ ค่ะ อาชีพคุณหมอก็อยู่ใกล้กับเด็กๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่สบายนะคะ เราก็จะต้องไปพบกับคุณหมอ แต่ตอนนี้เด็กๆของคุณนายทุกคนเนี่ย คุณนายทราบว่าจะต้องสบายดีแน่ๆเลย แล้วก็รักษาสุขภาพกันทุกคนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ทายสิคะ อาชีพนี้เป็นอาชีพอะไรคะลูก มีหมวกด้วยเห็นไหมคะหมวกด้านบนที่ใส่ที่บนหัวด้วยอาชีพอะไรคะ ถูกต้องค่ะอาชีพต่อไปนะคะคืออาชีพพยาบาล พยาบาล เอาออกเสียงพร้อมๆกันค่ะพยาบาล เก่งมากค่ะไหนคุณพ่อคุณแม่ของใครเป็นพยาบาลบ้างคะ เอ๊ะเมื่อกี้คุณนายพูดว่าคุณพ่อด้วยคุณพ่อเป็นพยาบาลได้ไหมคะ ได้นะคะถ้าคุณพ่อเป็นพยาบาลเนี่ยเราก็เรียกคุณพ่อว่าเป็นบุรุษพยาบาลนะคะแต่ถ้าคุณแม่ของหนูเป็นพยาบาลก็เรียกเพียงว่าพยาบาลนะคะ อาชีพต่อไปนะคะลองทายสิคะ ใครทราบบ้างเอ่ย เก่งมากเลยอาชีพนี้คือทหาร ใช่ไหมคะ ออกเสียงพร้อมๆกันนะลูกทหาร ทหาร นะคะ ทหารมีหน้าที่อะไรคะ ปกป้องดูแลประชาชนนะคะมีหน้าที่เขาเรียกเขาว่าทหารเนี่ยเป็นรั้วของชาตินะคะช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยของประเทศเรานะคะ อาชีพต่อไปลองทายดูสิคะ เด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลยเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันของเด็กๆบางคนด้วย อาชีพอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะอาชีพตำรวจ ตำรวจ เด็กๆสังเกตดูนะคะตำรวจตรงนี้เรามีรอเรืออยู่ถ้ามีรอเรืออยู่เด็กๆจะต้องออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนนะคะ ออกเสียงพร้อมกันนะลูกตำรวจ ตำรวจ อีกครั้งนะคะตำรวจ นะคะ เก่งมากเลยค่ะ อาชีพต่อไปอะไรเอ่ย มีนกหวีดด้วยยืนเป่าปี๊ดปี๊ด มีสัญญาณไฟจราจรด้วยลองทายสิคะ ถ้าเด็กๆมาที่โรงเรียนของเราเนี่ยทางด้านประตูด้านข้างก็จะมี คุณคนนี้คอยดูแลเด็กๆอยู่อาชีพอะไรคะ ลองทายกันนะคะ อะไรเอ่ยตำรวจจราจร ตำรวจจราจร เก่งมากเลยค่ะคุณลุงตำรวจจราจรเนี่ยท่านจะช่วยเด็กๆทำอะไรคะลูก พาเด็กๆข้ามถนนใช่ไหมคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยปลอดภัยนะคะเวลาที่มาโรงเรียนหรือข้ามถนนตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าเราเห็นทางม้าลายนะลูกเราจะต้องเดินข้ามทางม้าลายนะคะและตรงนั้นเนี่ยก็มักจะมีคุณตำรวจจราจรเนี่ยคอยดูแลพวกเราอยู่นะคะหรือถ้าเวลาที่การจราจรติดขัดนะคะ บริเวณที่เป็นแยกใหญ่ๆเป็นสี่แยกเป็นอะไรเนี่ยนะคะก็จะมีคุณลุงตำรวจจราจรเนี่ยคอยดูแลอยู่ไม่ให้รถเนี่ยเกิดการติดขัดนะคะท่านจะคอยดูแลไม่ให้รถเนี่ยติดแล้วก็คอยดูแลผู้คนที่เดินข้ามไปมาตรงนั้นด้วยนะคะเด็กๆต้องเชื่อฟังคุณลุงตำรวจจราจรนะคะเวลาให้สัญญาณเด็กๆต้องคอยดูด้วยนะคะ อาชีพต่อไปเคยเห็นไหมเอ่ย บางคนเคยเห็นบางคนยังไม่เคยเห็นอันนี้คืออาชีพไปรษณีย์นะคะเด็กๆไปรษณีย์เราเรียกว่าบุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ พูดตามคุณครูนายนะคะบุรุษไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์เนี่ยมีหน้าที่นำส่งจดหมายพัสดุเวลาหนูอยากจะส่งของไปให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะหรือว่าเราอยู่คนละที่กับคุณพ่อคุณแม่จะส่งจดหมายจะส่งอาหารที่รับประทานไปก็เราก็จะผ่านทางไปรษณีย์คือบุรุษไปรษณีย์นี่แหละค่ะ นะคะหรือส่งจดหมายนะคะก็จะผ่านทางบุรุษไปรษณีย์นะคะ อาชีพต่อไปนะคะเด็กๆ โอ้โหอันนี้ใครทายถูกบ้างเอ่ย เมื่อไม่กี่วันนี้มีเหตุการณ์ที่เราดู ในข่าวใช่ไหมคะบุคคลท่านนี้สำคัญมากๆเลย ใครทายถูกมั้งคะ โอเคเก่งมากเลยค่ะ พนักงานดับเพลิง พนักงานดับเพลิง นะคะอาชีพนี้มีความสำคัญมากเลยนะคะเพราะเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ตรงไหนนะคะเจ้าหน้าที่หรือพนักงานดับเพลิงเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการช่วยดับเพลิงในที่นั้นๆนะคะซึ่งในชุมชนของเราอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน Anuban Uttaradit เราเลยนะคะจะมีสถานีดับเพลิงอยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าในปีหน้านะคะปีหน้าเด็กๆได้อยู่อนุบาล3เนี่ยคุณครูก็จะพาเด็กๆไปที่สถานีดับเพลิงกันนะคะเราจะไปชมการแสดง ซ้อมดับเพลิงที่นั่นนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาดูภาพแล้วก็รู้จักกับเกี่ยวกับพนักงานดับเพลิงไปก่อนนะคะเด็กๆพนักงานดับเพลิงนะคะ อ้าวอาชีพต่อไป ทายสิคะนี่คืออาชีพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะอาชีพนี้คืออาชีพ ชาวนา พูดตามคุณนายนะคะชาวนา ชาวนาเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ อาชีพชาวนาก็คือทำนาปลูกข้าวให้พวกเราได้รับประทานกันนะคะ อาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก ของประเทศไทยนะคะถ้าไม่มีอาชีพนี้คนไทยเราจะไม่มีข้าวรับประทานนะคะเด็กๆนะคะชาวนาค่ะ อาชีพต่อไปค่ะลองทายสิคะ อ๋อมีจอบด้วยแบก อะไรไปเนี่ยกำลังจะเดินไปแล้วมีอีกคนนึงถือตะกร้าอยู่ตรงนี้อาชีพนี้นะคะลองทายดูนะคะทายถูกไหมเอ่ย เฉลยนะคะ อาชีพนี้คืออาชีพชาวสวนค่ะ ชาวสวนจังหวัดอุตรดิตถ์เราในเขตชุมชนของเราเนี่ยอาชีพชาวสวนเนี่ย ทำกันเยอะแยะมากมายเลยไหนบ้านใครมีสวนบ้างคะ บ้านใครมีสวนบ้างเอ่ยสวนอย่างเช่นสวนผลไม้ สวนทุเรียนสวน เงาะ สวนมังคุด นะคะสวนผักสวนพืชผลต่างๆนะคะคุณพ่อคุณแม่หรือที่บ้านคุณปู่คุณย่าใครทำบ้างเอ่ยนะคะอาชีพชาวสวนนี่ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะในประเทศไทยเราเนี่ยประกอบอาชีพชาวสวนกันเยอะแยะเลยแล้วก็เป็นอาชีพที่น่ายกย่องนะคะทำให้พวกเราเนี่ยได้มีอาหารรับประทานกันนะคะ อ้าวอาชีพนี้ลองทายสิคะ โอ้ยืนยิ้มอยู่ มีผลไม้อยู่ด้านหน้าด้วยอาชีพอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะอาชีพค้าขายนะคะค้าขายก็มีตั้งแต่ขายผลไม้ขายผักขายอุปกรณ์เครื่องเขียนขายอะไรหลายๆอย่างนะคะอันนี้ในภาพเนี่ยคุณนายเอามาให้ดูเนี่ยเป็นการขายผลไม้กับพืชผักนะคะอาชีพนี้เราเรียกว่าอาชีพค้าขาย พูดอีกครั้งนะคะอาชีพค้าขาย เก่งมากค่ะโอ้โหภาพนี้ ใครทายถูกบ้างคะนี่คืออาชีพอะไรเอ่ยอ้าวถ้าเด็กๆผมยาวต้องไปที่ไหนล่ะคะ ไปตัดผมเราก็ต้องไปหาใครคะลูก เก่งมากค่ะช่างตัดผมใช่ไหมคะช่างตัดผมนะคะก็มีทั้งที่เป็นช่างที่เป็นท่านผู้ชายแล้วก็ช่างตัดผมที่เป็นผู้หญิงโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่างผู้ชายเนี่ยก็จะตัดผมผู้ชายช่างผู้หญิงก็จะตัดผมผู้หญิงแต่ก็หลายๆร้านก็อาจจะเปิดว่าช่างผู้หญิงเนี่ยก็ตัดผมผู้ชายได้ช่างผู้ชายก็ตัดผมผู้หญิงได้เหมือนกันนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะแยกร้านกันนะคะ อ้าวเด็กๆคะ จบแล้วค่ะสำหรับอาชีพที่มีอยู่ในชุมชนของเรา ที่บ้านของเด็กๆลองสอบถามดูนะคะตอนนี้เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือคนที่อยู่ในครอบครัวของเราประกอบอาชีพอะไรไหนเด็กๆลองถามดูแล้วก็ส่งคลิปมาบอกคุณครูนะคะว่าที่บ้านหนูคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรนะคะฝากไว้เป็นการบ้านนะคะเด็กๆโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวมาพบกับคุณครูนายใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ